ครั้งนั้น สามเณรทั้งหลาย ได้มีความดำริว่า สิกขาบทของพวกเรามีเท่าไรหนอแล และพวกเรา จะต้องศึกษาในอะไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาครับสั่งกะภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตสิกขาบท10แก่สามเณรทั้งหลาย และให้สามเณรทั้งหลาย ศึกษาในสิกขาบท10นั้น คือ 1. เว้นจากการทำสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไป 2. เว้นจากถือเอาพัสดุอันเจ้าของมิได้ให้ 3. เว้นจากกรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ 4. เว้นจากการกล่าวเท็จ 5. เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 6. เว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล 7. เว้นจากฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และดูการเล่นที่เป็นข้าศึก 8. เว้นจากการทัดทรงตกแต่งด้วยดอกไม้ของหอม และเครื่องลูบไล้ อันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว 9. เว้นจากที่นั่งและที่นอนอันสูงและใหญ่ 10. เว้นจากการรับทองและเงิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตสิกขาบท10นี้ แก่สามเณรทั้งหลาย และให้สามเณรทั้งหลายศึกษาในสิกขาบท10นี้